สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำมีอะไรเอ่ย
นี่
โอ้นี่ตัวอะไรอ่ะ
ฮะ
ฮะของใคร
เขาของไม่เรา
ได้มายังไงตัวนี้ได้มายังไง
แบบนี้ มันเต้น
อธิบายซิว่ามันเป็นยังไงมันทำอะไรได้มั่งตัวนี้อุ้ย
มีไฟด้วย
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว ฮักของเอทามมีไฟด้วยอ่ะ โอ้โห
อันนี้กดตรงนี้
อุ้ย โอ้
นี่ไงดูเต้นนะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยดูฮักนี่ เอทามปิดพัดลมหน่อย โอ้ ดูหน้าฮักโกรธมากเลยแต่ฮักก็เต้นได้ด้วยนะคะ นี่
ตรงสุดท้ายคือตรงปิดไฟ
เหรอปิดไฟเหรอ
ตรงกลางคือเปิด
เหรอ
แล้วก็ ตรงสุดท้ายคือร้องเพลง
อ๋อ
เต้น เล่นระบำ
อือฮะ ฮักครับคุณโกรธมากเลยเหรอเนี่ยใช่ไหม
ฮักไม่ยอมพูด
อ๋อ เออ หน้ามันตลกอ่ะ
ดูนะถ้ากดตรงนี้จะปิดเนี่ย
ไหนไหนกดตรงไหนนะ
กดตรงนี้
อ๋อกดตรงนี้จะปิดเหรอ
แกว่งแขนได้
อืม อ๋อมันแกว่งแขนได้ด้วย
เห็นไหมมีกาม
อือหือ
เปิดไฟ
อ่า
สวยไหม
สวยมากเลย
สีเขียว
อ่าฮะ โอ้
ผมเขาใส่วิก
ใส่วิกเหรอ
ใช่
อ๋อ
ถ้าใส่ตรงนี้สีดำมันจะเต้นได้
อ่าฮะ
มันเป็นแบบเนี้ย
อือหือ
ถอยหลังได้นะ
อือหือ
ดูนะเดี๋ยวถอยหลังเนี่ย
อ่าฮะ
เดินได้
อืม
เดินแบบเนี้ย
อือหือ
เดินเป็นแบบนี้
อืม ไอ้ทำคือฮักหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมไอ้ทำคือฮักใช่ไหม
มันจะต้องใส่ถ่านนะตัวเนี้ยฮักตัวเนี้ย
อือหือ อือหือ
แต่เหลือตัวเดียว
เหรอ
ใช่
ทำไมเหลือตัวเดียวอ่ะ
ก็คนอื่นซื้อไปหมดแล้วไง แต่เหลือ
อ๋อ
ก็เหลือแต่อันเดียว
อ๋อโอเค
มาก็เลยรีบไปซื้อ
อืม
นะแต่หน้าเป็นใหญ่มากหน้า
อือหือ น่ากลัวไหม
โมโหด้วย
น่าโมโหด้วย น่าโกรธใช่ไหมฮักน่าโกรธ
ใช่ ใช่
ว้าวฮักมือเขียวตาก็เขียว
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียงค่ะ
เสีย งฮัก ได้แล้ว
โอเคค่ะน้องๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเอพาเมวานะคะต้องขอตัวลาไปก่อน
แต่เอวาไม่มานะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เพราะเอวานอนอยู่บ๊ายบาย
ครับ
กดไลค์และกดติดตามช่องกดแชร์กด subscribe ขอบคุณค่ะ